นายกรัฐมนตรีเปิดใจครั้งแรกในที่ประชุมครม.ประยุทธ์ 3 คุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะคุณสวิทย์คะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวต้อนรับรัฐมนตรีใหม่นะคะที่ร่วมประชุมครม.ประยุทธ์ 3 เป็นครั้งแรก กล่าวขอบคุณทุกคนที่เสียสละเข้ามาช่วยงานรัฐบาลขับเคลื่อนประเทศนะคะแล้วบอกว่าหลังจากนี้นั้นครม.ชุดนี้จะต้องทำงานหนักกันทุกคนไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
เราก็เพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวเองปรับครม.ปรับการทำงานต่างๆ ให้ต่อเนื่องนะครับขับเคลื่อนผมคิดว่าการทำงานของคณะครม.ชุดนี้ จะเหนื่อยกว่าชุดแรกนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อนะครับ ที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดไว้เพราะนั้นเราต้องเร่งดำเนินการสิ่งต่างๆนี้ให้เรียบร้อยให้จับต้องเป็นรูปธรรมได้ นะทั้งในส่วนของปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแก้ไขปัญหาขับเคลื่อนนโยบายใหม่ๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งนโยบายที่ในการสร้างความเข้มแข็งความยั่งยืน ขอขอบคุณอีกครั้งที่ท่านกรุณาให้ความร่วมมือแล้วก็ยอมตอบรับเป็นรัฐมนตรีนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะหาได้ไม่ค่อยได้ง่ายๆนะ โดยเฉพาะยิ่งระยะแรกทุกคนก็ไม่มั่นใจนะว่ารัฐบาลเราจะอยู่ได้แค่ไหนอย่างไรแต่ผมถือว่าเรามีความหากเรามีความตั้งใจดีแล้วมีความตั้งใจในการทำงานแล้ว ตั้งใจในการเสียสละนะครับก็ผมคิดว่าเราก็อยู่ได้ด้วย สิ่งที่ประชาชน ยอมรับว่าให้เราแก้ปัญหาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ให้เราได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีบอกด้วยนะคะว่าวันนี้จะมีการแบ่งงานให้กับรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบอย่างเป็นทางการนะคะอย่างไรก็ตามก่อนการเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้พบกับตัวแทนสมัชชาชาวสวนยางนะคะโดยเขาเรียกร้องให้นายอำนวยปฏิเสธนั้นทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลราคายางต่อไปซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ตอบรับข้อเสนอนี้ค่ะคุณสวิทย์ค่ะ